ก็เริ่มจากโอเคตัวละครใหม่ของเราเนาะล่าสุดเลยจาก MCU นะครับ ก็คืออเมริกาชาเวสเนาะเขาจะมีท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือในการต่อยแล้วก็เปิดทะลุมิติของ multiverse นะครับมาถึงตัว Doctor Strange ของเรา สีที่เราใช้ก็คือจะมีการดีไซน์ให้ดูสดใสมากขึ้นนะครับ ให้เหมาะกับตัวภาพลักษณ์ของตัว product ของเราเนาะก็จะมีพลังที่เป็น part ใสครับ แล้วก็หนวดที่มามาดเข้มเลยเนาะ ในส่วนของ The Scarlet Witch นะครับ ก็คือจะมีพลัง part ใสที่มากับทั้งสองมือเลย เจ๊เขามาโหดนะครับ ภาคนี้ตัวสุดท้าย โอเค เป็นตัว Secret ของเรา Secret ของเรานี่คือใช้ชื่อว่า Death Strange ครับ เป็นฉากไคลแม็กซ์แล้วล่ะว่า Doctor Strange กำเนิดตัวนี้ขึ้นมาได้ยังไง มีลักษณะอย่างนี้ได้ยังไงครับ
แบบว่ารายละเอียดตรงแบบว่าแผลบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบทีมงานเราทำงานหนักมากทุกคน <laughs> ราคาของเราอ่ะไม่เจ็บนะทุกคนพูดเลยตรงนี้ว่าไม่เจ็บตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ราคาที่ 490 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อยก1 whole set จะเป็น 3,724 บาท
ตัวเลข
ส่งฟรีนะคะ Pre-order ได้แล้วนะคะ วันนี้ที่ www.toylaxy.com
ตรงนี้ครับผม
จะขึ้นไว้ให้ชดึงอ่ะ
โอเค
เป็นประมาณนี้
เนาะโอเคงั้น
ไว้เจอกันในอนาคตหน้าๆนะคะ
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ